สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ทีมงานของมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการนะครับ เราลงพื้นที่มาที่อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาเยี่ยมน้องๆเด็กๆ มี 2 หมู่บ้านด้วยกันนะครับ หมู่บ้านแรกที่เราไปก็คือหมู่บ้านดอยแหลมนะครับ อยู่ที่ตำบลแม่อายอำเภอแม่อาย ตรงนี้เนี่ยมีเด็กอยู่ประมาณสัก 200 คนนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งที่เรายืนอยู่ตรงนี้นี่ติดกับชายแดนของพม่าเลยนะครับ ก็จะเป็นหมู่บ้านป่ากุยอยู่ที่ตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ครับ วันนี้เรานำอาหารแล้วก็นำขนมนะครับมาเลี้ยงน้องๆ แล้วก็มีมอบทุนการศึกษาด้วย ผู้ที่ช่วยประสานงานให้กับเรานะครับ ก็คืออาจารย์ธพัฒน์ลือชานะครับ ท่านนี้ซึ่งท่านเนี่ยได้เคยมาเยี่ยม 2 หมู่บ้านนี้แล้วนะครับ ในช่วงที่เกิดน้ำท่วมนะครับ เดี๋ยวอยากให้พี่ธพัฒน์ได้เล่าเรื่องเมื่อปีที่แล้วให้ฟังนิดนึงครับ
ครับเมื่อปีที่แล้วนะครับน้ำท่วมนะครับที่ดอยแหลมนะครับก็ได้รับนะครับติดต่อประสานงานร่วมกับทางมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการนะครับมาตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตด้วยนะครับมีเด็กที่กำพร้าด้วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยถูกดินสไลด์ไปประมาณ6 กิโลเมตรด้วยกันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายผู้ใหญ่บ้านที่พัฒนานะครับครั้งนี้ครั้งที่2ก็ได้รับความอบอุ่นนะครับจากมูลนิธิเด็กนะครับที่มาช่วยเหลือนะครับเด็กๆที่ยากไร้อยู่ในถิ่นทุรกันดารบางครั้งนะครับสิ่งของเล็กน้อยที่อาจจะดูไม่จำเป็นเหมือนคนที่อยู่ในเมืองแต่สิ่งของดังกล่าวมีคุณค่าทางร่างกายและจิตใจของเด็กๆที่นี่มากนะครับขอขอบคุณนะครับผู้ที่มีจิตเมตตานะครับที่บริจาคสมทบทุนนะครับผ่านมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการนะครับที่ส่งมาถึงเด็กๆที่นี่ผมในนามผู้ประสานงานก็ขอบคุณแทนเด็กๆนับร้อยนะครับที่ได้รับโอกาสดีๆเช่นนี้และหวังว่าทางมูลนิธิเพื่อเด็กและคนพิการเนี่ยจะมาเยี่ยมเยียนที่นี่อีกในครั้งต่อไปขอขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้เห็นไปแล้วนะคะ อันนี้เป็นผู้ประสานงานนะคะที่คอยดูแลเราทุกการเดินทางเลยนะคะแล้วก็จะนำท่านก็จะนำพาเราเนี่ยไปพบเจอเด็กๆในที่ที่เราไม่เคยไปนะคะทำให้มันมีกิจกรรมดีๆแบบนี้เกิดขึ้นแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขอบคุณผู้บริจาคทุกๆท่านเลยนะคะที่ทำให้กิจกรรมดีๆเหล่านี้เกิดขึ้นมาขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ